ตอนนี้ก็ถึงศูนย์สิริกิติ์แล้ว ลงมาจอดรถชั้น B1 แล้วก็ แวะ ไม่ใช่แวะหรอก พักกินข้าวในรถนี่แหละ คนก็ไม่ได้เยอะนะ คือคนที่เอารถมาไม่ได้เยอะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่มารถ สาธารณะจะเยอะไหม เพราะว่าเนี่ย อย่างฝั่งตรงข้ามเรา ก็เพิ่งเข้าไปจอดเอง
เข้ามา
น่ะ ว่างแบบ โอ้ ว่างเยอะอะแบบคนแบบ คือคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะมารถไฟฟ้ากัน มันน่าจะสะดวกกว่า ใต้ดินอะแบบเนี่ยไปช่องนั้นอะก็ว่างอะ
ว่าการเกียร์ก็ว่า
ลงมาชั้นเดียวเอง ปกติแบบมางานหนังสือต้องลงประมาณแบบ2 รอบ3 รอบเนาะกว่าจะได้จอด
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูในงานหนังสือกัน ไปหาบูธ P18 Go Go เดินมาหาหนังสือ เอเชียบุ๊กรอ เอาเรื่องสักเรื่องหนึ่งก่อนที่เราสนใจ
ลองหาหนังสือที่อยากอ่านกันบ้างไหมล่ะ
อันนี้เป็นโซนแบบ เนี่ย Children Books เหมาะกับเราที่สุดแล้วแหละ
แต่ว่ามันน่าจะมาย่อยแล้วก็เหมือนกับ
เดี๋ยวหาก่อน
definite ให้ definite
เราจะมางานหนังสือแล้วเราจะได้บูอี้กลับไปไม่ได้ Peppa Pig ก็ไม่ไหวนะ แต่มันเป็นสองเรื่องที่เราพอจะเข้าใจในเนื้อหาอยู่ ดู Minecraft ก่อนละกัน ได้หนังสือแล้วก็แวะมาดูบอร์ดเกม
บอมบัสเตอร์น่าสนใจ
บอมบัสเตอร์
แต่เขาบอกว่าของยังไม่มีมา
ต้องสั่งเหรอ
จะสั่งได้
ถามพี่พลอยก่อนแม่ เดี๋ยวซ้ำ ดูบอร์ดเกม
อธิบายฟังก่อนว่าเล่นยังไง
กล่องแต่ว่าไม่ลดแล้ว จะไปลดที่กล่อง
สงครามชนแก้วอีกแล้ว
เล่นหมดไปแล้วแต่
<laughs>
มีโยคีที่คุณเคยด้วย
อันนี้มันเจออยู่แล้ว
ต่อคิวรอปั๊มสแตมป์นี่ปั๊มแล้ว เดี๋ยวรอรอบปั๊มสแตมป์พิเศษ ในงาน รอบ4 โมง
นี่เพิ่งทำหมึกเลยนะเนี่ยไม่รู้ออกมาเป็นยังไง ด้านนี้ใช่ไหม
เอาด้านนี้ไหมเราก็ผม
ได้
หนึ่งสองสาม สวยน่ารัก
ก็ กลับมาจากงานหนังสือก็ ทำอะไรแบบ รีบทุกสิ่งอย่าง เพราะเดี๋ยวต้องเตรียมเดินทาง ก็เลยไม่ได้อัด ก็เลยมาอัดตอนนี้แทนว่าได้อะไรมาบ้างจากงานหนังสือ สิ่งแรกที่ เราต้องการไปงานหนังสือก็คือไปบูธ P18 ใช่ไหม ซึ่งเป็นบูธของพี่ชาชา ที่ ลงคลิปไปแล้วว่า ปั๊มสแตมป์กัน ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ว่ามันเป็นยังไง เนี่ย อันเนี้ยเป็นหนังสือ ไม่ใช่สิ ต้องเป็นบอกว่าเป็นสมุด พาสปอร์ตที่ เขาเพิ่ง เปิดตัวในงาน วันนี้ ก็คือความพิเศษของรุ่นเนี้ย จะใช้กระดาษหนาขึ้น คือลองเทียบกับคนที่เขา มา ซื้อเหมือนกันน่ะ แล้วเขามีรุ่นเก่าอ่ะ ก็เลยลองเทียบแบบ เทียบความหนาของกระดาษดูอ่ะ อันเนี้ยจะหนา กว่ารุ่นก่อนๆ หนากว่ามากด้วยแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดได้แบบ180 180 จริงๆนะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนแบบ เป็นสันหนาอย่างนี้ใช่ปะ แต่พอเปิดอ่ะ ก็คือกางได้180อย่างนี้เลย แบบฝาหลังชนพื้นได้ทุกหน้าจริงๆอ่ะ มาทีนี้ เรามาดูข้างในว่า ได้สแตมป์อะไรกลับมาบ้าง อันเนี้ยคือเป็นแบบ ใครไปสแตมป์ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนังสือของพี่ชาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มีสมุดหนังสือของตัวเองก็ไปสแตมป์ได้ เป็นลายแบบถือว่าเป็นลายทั่วไป มาต่อที่หน้านี้ก็เปิดมาก็ ไม่มีอะไรเนาะ อีฟาวก็คือ เขียนชื่อเรานั่นแหละ กับเบอร์ติดต่อเผื่อแบบไปทำหายที่ไหนอย่างเงี้ย ถ้าใครเจอเขาจะได้ติดต่อกลับมา นี่หน้านี้สำคัญมาก หน้านี้ เอาหน้าไหนก่อนดี เอาหน้านี้ก่อน หน้านี้จะเป็นสแตมป์ เขาเรียกว่าไงอะสมาชิกกลุ่มเหรอ เนี่ย Member of Ink Stamp Collector of Thailand น่าจะเป็นรุ่นก่อน แล้วอันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ ล่าสุดเลยของปีนี้ อันนี้ปั๊มเป็นแบบคนที่สองของลายนี้เลย ซึ่งสองอันเนี้ยก็คือต้องไปกดเข้ากลุ่มในเพจ Facebook ก่อนถึงจะได้ ถ้าไม่ได้กดก็ไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนหน้านี้ก็เป็นแบบทั่วไปอ่ะ คือใครไปสแตมป์ก็ได้ ถ้ามีหนังสือสมุด ก็จะประมาณนี้ มีแมว มีเนี่ย Get Lost in Book แล้วก็พวกแบบอะไรมองไม่เห็นพวกปลา100 ปี Anniversary ทั้งหลายแหล่ แล้วก็อันนี้เป็น Clover Club ของพี่ชา ก็ไปสแตมป์ได้ อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือใครไปสแตมป์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นชื่อพี่ชา แล้วอันนี้เราก็เลยให้พี่ชาเขียนชื่อตัวเองให้ด้วย ไหนๆก็เจอแล้ว อันนี้เหมือนเป็นซูชิ แบบไข่หวานอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นแบบทั่วไป ใครไปก็สแตมป์ได้นะ แวะไปที่ P18 อันนี้ก็เหมือนกัน สแตมป์ได้ P18 ส่วนอันนี้ อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้ จะเป็นสแตมป์พิเศษ คือจะมีการจัดรอบสแตมป์พิเศษขึ้นมา คือจะไม่ได้เป็นสแตมป์ที่สามารถปั๊มได้ตลอดเวลา เขาจะแบ่งเป็นรอบๆว่าจะมีให้ปั๊มตอนไหนบ้าง ซึ่งเราไปก็ใกล้เวลาสแตมป์พอดี ก็เลยเดินรอ ก็ได้อันนี้มาเป็นอันแรก พี่ชาวางให้ แล้วก็ปั๊มตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่มีอะไร แต่อันนี้ถึงจะเห็นว่าเล็กแค่นี้ แต่การปั๊มนั้นไม่ใช่ครั้งเดียวได้ มันคือการปั๊มเป็น layer จากสีอ่อนไปสีเข้ม ก็เนี่ยดูจากสีคำว่า lucky ได้มีแบบ 5 ใช่ไหม ก็คือ 5 ปั๊ม ถึงจะได้ออกมาเป็นรูปเนี่ย 1 รูป อันนี้คือจุดเริ่มต้นเล็กๆแบบให้ซ้อมมือเพื่อที่จะไปสู่อันที่ยิ่งใหญ่ ต่อไป คือเก็บครบอะวันเนี้ยคือต้องเอาครบ นี่ต่อไปก็เป็น ราเมง เหมือนเป็นภาพวาดมากกว่าสแตมป์ไหม เขาบอกว่า เป็นการเอาภาพจริง ไปทำ ลงบน แผ่นสแตมป์ที่เป็น layer อันนี้จำไม่ได้ว่ามีกี่ layer น่าจะประมาณเกือบ10ประมาณ10อะ แล้วก็คนที่ทำสแตมป์อันเนี้ยเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็มางานนี้ด้วย ก็เลยให้เขาเขียน แบบให้เขาเขียนลายเซ็นเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าแบบเขาเป็นคนคิด ลายนี้ขึ้นมานะอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นเครดิตเขาเนาะ แต่สแตมป์อันนี้มีข้อแม้ คือ การจะได้มา จะต้อง ซื้อสินค้า อะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ เนี่ยของแบรนด์เนี่ย อะไรก็ได้ชิ้นหนึ่ง ถึงจะได้ปั๊ม เพราะว่าคนที่ออกแบบอะไรเนี่ยก็คือ เหมือนแบบ เป็นคนทำหมึกของอันเนี้ย เป็นคนทำหมึกของแบรนด์นี้ประมาณนั้น ก็คือแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยอันหมึกอันนี้ก็คือมีหลายสีมากไปเลือกได้150 บาทอันเนี้ยเราซื้อมาอันเล็กเพราะเรากะว่าจะเอามาไว้ ปั๊มวันที่ มันจะได้ไม่กลืนกับสีพวกสีแดงสีน้ำเงินสีดำอะไรพวกเนี้ยก็จะออกเป็นโทนเขียว บอกไม่ถูกเหมือนกันก็ มันจะอ่อนกว่าหน้ากระดาษตรงเนี้ย นิดนึง นั่นแหละ แล้วก็ ต่อไปที่บอกว่าอยู่ตรงเนี้ยบูธเนี่ยใช้เวลานานมากก็คือเพราะว่ามันต้องปั๊มหลาย layer ใช่ไหมอันเนี้ยยัง คืออันที่หนึ่งแล้วก็ อันนี้ เป็นของพี่ชาทำ ก็อีกไม่รู้กี่ layer เพราะว่าสีเยอะมาก ก็เกือบ10เขาก็จะมีแบบเขาก็จะยกมาหยิบมาให้เราทีละอันอะ คือไม่ใช่ว่าแบบเราหยิบมั่วนะเขาจะหยิบมาให้เราทีละอัน พอเขาหยิบมาเราก็วางแล้วก็ ปั๊มปั๊ม นี่อันนี้ก็เหมือนกันน่ารักมากอันนี้เป็นลายที่พี่ชาคิด2อัน แล้วก็ในคลิปอะมันจะเห็นว่ามีแบบเหมือนเป็น ขอบใช่ไหม ขอบเป็นแบบ ตัว L อย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าเวลาเราปั๊มอะมันจะได้ไม่เลื่อนอะเหมือนเป็นแบบจุดมาร์กเอาไว้ให้เราเอามาชนเอาสแตมป์มาชนแล้วก็ ปั๊มลงไปอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เลื่อน วันนี้ตอนที่ไป ช่วงที่เราสแตมป์อยู่อ่ะพี่ชาก็บอกว่า จะปล่อย ให้5อัน เราก็เลย รีบเลย เอามาก่อน1เพราะว่า มันก็สำคัญจริงๆเนี่ยแบบเนี้ยเวลาเราทาบใช่ไหม ก็ทาบอย่างเงี้ย ทาบขาเอาไว้เลยอะ แล้วเราก็ไปแบบ ปั๊มอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4อันที่5ภาพมันก็จะได้เป็นแบบ ไม่เลอะ มันก็จะได้อยู่ในกรอบของมันอย่างสวยงามอ่ะ แต่ประเด็นคือถ้าสมมติว่า มันอยู่คนละจุดกัน อันที่1อยู่ที่จุดหนึ่งแล้วอันที่2ต้องเดินไปเพื่อที่จะไปปั๊ม สิ่งที่ควรทำคือ เอาดินสอมาขีด ตรงเนี้ย ไว้นิดนึงอ่ะ คือดินสอมันลบได้อยู่แล้วเนอะเราก็ขีดบางๆไว้ เพราะแบบก็คงไม่เดินกดอย่างนี้ไปจนถึงด่านที่2ที่จะได้ปั๊มมั้งมันก็นานอยู่ก็เก็บ ก่อน แล้วค่อยเอาออกมาทาบแล้วก็ปั๊ม น่าจะง่ายกว่า นี่แหละ อุปกรณ์ทั้งหมด ของ บูธพี่ชาวันนี้เอ้ยจริงๆไม่หมดนะจริงๆได้นี่มาอีกแท็กทูติดตัว แต่ว่าไม่เอาขึ้นมาก็ เก็บใส่กระเป๋าไปแหละเดี๋ยวเอาไปติดเล่นแล้วก็ได้สติกเกอร์มาอีก ส่วนเล่มนี้ก็จะต้องไปหา ซอง ซิปแบบนี้แหละ ใส่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดใส่กระเป๋าแล้ววันฝนตกอะ มัน จะทำให้ซึมอะ คือหมึกมันอาจจะ กระดาษมันอาจจะเปียกใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้เป็นมีผลกระทบต่อพวกลายอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้ามันเลอะอะ ถ้ามันเลอะนิดนึงเงี้ยก็รู้สึกเสียดายใช่ไหมอย่างอันเนี้ยก็คือจะไปหาปั๊มจากที่ไหนได้อีกอะ ถ้าแบบไม่ได้ไปร้านพี่ชาหรือว่าถ้าเจ้าของเขาเอากลับประเทศเขาอะ ก็คือหมดสิทธิ์แล้ว คือแค่ ครั้งเดียว ก็เลย คิดว่า ต้องเก็บรักษาดีๆหน่อย นั่นแหละเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนาะในการออกแบบงานศิลปะก็คือมองเป็นงานศิลปะ นี่เลยแค่นี้เลยที่เราได้มาจาก บูธพี่ชาแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ชา หนังสือพี่ชาก็จบไป แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไปเดินซื้อหนังสือภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วเราบอกว่า เรามางานหนังสือเราจะได้หนังสือบูอี้กลับมาจริงๆหรอหรือว่า Peppa Pig กลับมาจริงๆหรอคือเอมเราอะก็คืออยากได้หนังสือที่แบบ อ่านง่าย เป็น comic ก่อน ขอเป็น comic ก่อนคือเนื้อเรื่องยังไม่เก่ง ที่จะอ่านแบบ เป็น นิยาย คือเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นแบบอักษรทั้งหมดอะคือ ถึงอ่านไม่รู้เรื่องดูภาพก็อาจจะยังพอช่วยได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไปสะดุดตากับอันนี้เราก็ได้มา นี่ Five Nights at Freddy's ก็คือเนี่ย มันเป็น graphic novel ก็คือเป็นแบบ การ์ตูนอะมีภาพมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือตอนแรกอะจะกะว่าจะซื้อเล่มเดียว ทีนี้ ก็ไปเจอว่ามีเป็นแบบเป็นเซต3เล่มคือมันเป็นเล่มมันเป็นจบในเล่มก็คือไปยืนถามเขามาว่า อันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องอ่านแบบ เล่ม1เล่ม2เล่ม3ไล่ไปเรื่อยๆไหมถึงจะรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นอันเนี้ยเป็นแบบว่า จบในเล่มเล่มใครเล่มมันก็คือจะมี3เล่มแต่เราเอาออกไปละเล่มหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมเดินทางไงเราก็เลยเอาใส่กระเป๋าไป นี่ มันก็จะเป็นจบในเล่มไม่ได้เป็นแบบต่อกัน ก็เอาอันนี้มาลองดูก่อนถ้าเกิด ว่ามัน เลิศ ก็จะไปตามที่มันเป็นเล่มแบบ มี5เล่มอ่ะ เขาบอกว่าเล่มเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของ การ เกิดเรื่องราวทั้งหมดก็เลยเอามา ไม่รู้ เห็นแบบพนักงานเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยเลือกเล่มนี้มา ภาพมันอาจจะดูแบบน่ากลัวนิดนิดนึง แต่ก็ไม่นิดนะ น่าดูน่ากลัวมากอยู่ แล้วก็ไปถาม เพื่อนรุ่นเดียวกันที่อายุ 12 ก็บอกว่าเป็นเกมที่อยู่ใน Roblox แต่ว่าเขาไม่ได้เล่น เพราะว่าที่ไม่ได้เล่นเพราะคิดว่ามันอาจจะน่ากลัว มันอาจจะมีฉากแบบ jump scare เยอะอะเด็กก็เลยไม่เล่น อุ๊ย เราก็เด็กนะ เราก็ 12 เหมือนกัน เพราะเพื่อนเรา 12 ไง เนี่ย ก็เลยไม่เล่น แต่เด็กผู้ชายอาจจะเล่นแหละ ก็คงมีคนเล่นแหละ คนไปเดินไปดูเยอะมากเลยนะอันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันหรือเปล่า แต่เขาเดินไปดูกันเยอะมากจริงๆ เยอะแบบ ช่วงนี้แฮร์รี่มันซบเซาเนาะ คือมันไม่ค่อยมีคอลเลกชันใหม่ออกมาที่ทำแบบพิมพ์สวยๆ หน้าปกเป็นที่มันแบบใหม่ หรือว่าเป็น box เป็น box set หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูอลังการอ่ะ มันก็เลยออกอ่อมๆหน่อย อันเนี้ยก็ได้มาจากเอเชียบุ๊ก ซึ่งพอไปดูแฮร์รี่อ่ะ มันคือเราอ่ะมีแล้วแฮร์รี่ แล้วคือ ถามว่าศัพท์มันยากไปไหม ใช่ มันยากไปสำหรับเรา แต่มีไหมก็มี นี่เป็นภาคภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษคือซื้อทีละเล่ม เพราะว่าศัพท์มันยากเกิน ถึงแม้ว่าจะดูหนังจนรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วแต่มันก็ยากเกินจริงๆอะ แบบออกเสียงอ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันดูยากเกินไปก็เลยยังไม่อยากให้ไปถึงขั้นที่แบบโอ้เรานั่งอ่านแฮร์รี่ได้ก็อ่านอะไรแบบนี้ไปก่อน และสุดท้ายที่ได้จากงานหนังสือ ไม่ใช่อื่นใด มันก็คือการ์ดเกม นี่ อันเนี้ย สงครามชนแก้ว แค่ชื่อก็รู้แหละ แล้วมันก็เขียนด้วยว่า 20 บวก ซึ่งไม่ใช่ของเราจ้า เพราะเรา 12 ไง 12 13 ไง เราก็ซื้อไม่ได้ใช่ปะ ก็คือไม่ใช่ของเรา แล้วเวลามันเล่น มันก็ต้องเล่นเวลาที่ชนแก้วนั่นแหละ นี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมด ที่ได้จากงานหนังสือ ในครั้งนี้ถามว่า งานหนังสือรอบนี้ดูออกอ่อมไหม ก็ ดูออกอ่อม อ่อมกว่าครั้งก่อนๆหนังสือเรียนมีน้อยลงมาก โซนที่เป็นหนังสือเรียนหนังสือเตรียมสอบหนังสือ ต่างๆนานาหนังสือแบบนำเข้าพวกแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนำเข้า มาอย่างเงี้ยน้อยมากคือใจก็อยากได้เหมือนกันที่เป็นแบบฝึกหัดของพวก Cambridge Oxford อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเลเวลที่เด็กเขาเรียนกันอะ เดินครบทุกบูธแล้วไม่มีเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้าทำไมออกอ่อมขนาดเนี้ย มีแต่หนังสือแบบ หนังสือไทยๆแล้วก็ไปทางแบบ เขาเรียกว่า การ์ตูนซะเยอะอะ การ์ตูนเลยนะเป็นแบบ หนังสือการ์ตูนเป็น หลายๆเล่มอะแบบเรื่องหนึ่ง20เล่มอะไรประมาณเนี้ยคือแบบยก เป็นโหอย่างนั้นเลยอะ แล้วก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็ที่เห็น จริงๆอะเดินแค่ครึ่งงาน อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ไปเดินเพราะว่า มันเป็นหนังสือทั่วไป เราก็จะเดินแค่ โซนการศึกษาหนังสือเรียนหนังสือเด็ก แล้วก็เนี่ย ที่เป็น non book ก็คือพวกเนี้ย non book อันนี้ก็เป็น non book บอร์ดเกมเยอะมาก คือใครสายบอร์ดเกมอ่ะควรไปจัดเพราะว่าแบบเยอะจริงแล้ว บูธอันเนี้ยคือเจ้าหน้าที่พนักงาน ดีมากอธิบายแบบ ง่ายกระชับเข้าใจ เพราะว่าบางบูธอ่ะก็ต้องยอมรับอยู่ว่า พนักงานอาจจะแบบ ไม่ได้เล่นทุกเกมที่อยู่ในร้าน แต่คือบางบูธก็คือแบบ เขาเล่นกันอยู่แล้วบีฟกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนอธิบายตามความเข้าใจของคนที่เล่นจริงๆมันก็เลยดูฟังง่ายฟังเข้าใจแบบ ดูไม่งงอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้เพราะข้างหลังเขามีสแกนวิธีการเล่นนี่ QR code ตรงนี้ ก็เดี๋ยวสแกนดู ให้เขาไปสแกนดูซึ่ง เราก็น่าจะดูเขาเล่นไม่ได้เล่น นี่แหละผลประกอบการทั้งหมด วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย